สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 ผ่านเว็บไซต์สำนักงานนะคะโดยเริ่มจองคิวได้ตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ ต่อไปหมายเลข 8ประชาชนที่สนใจสามารถเข้าชมการออกรางวัลได้โดยนำบัตรประชาชนหรือบัตรที่ทางราชการออกให้เป็นหลักฐานในการเข้าชมและขอความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ